วันนี้เราจะมาทำเสื้อมัดย้อม ครั้งแรก มีตัวเดียวในโลก ไม่ใช่ตัวเดียวดิมีลายเดียวในโลก มีซ้ำใครแน่นอน มั่วใช่ไหมเนี่ย
อืม
โอ้โห ทำไมมัน
โอเคยัง
ไม่เหมือนกันเลยวะ
ไหนดูสิไหนดูตัวอย่างอันไหนคือตัวอย่าง
อันนี้คือตัวอย่าง
จะมาเทียบกันสิ เฮ้ยก็เหมือนกันนี่เนี่ย
ดูข้างหลังข้างหลัง
ไม่เห็นต่างกันเลย
เค้กเค้ก
รับไหมครับรับไหมครับ
โหยังอุ่นอยู่เลยอ่ะ
ต้องอุ่นๆนั่นแหละถูกต้องโอเคโอ้ยหกมังนอกกันน่ะ
สองตัวจีบเหมือนกันยังลายไม่เหมือนกันเลยเนี่ย
แน่นอน
มีลายเดียวในโลกแน่นอน พอยัง
ก็แล้วแต่เธอ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งอ่ะมือเธอเลอะน่ะมันจะพลิกเสื้อได้ไงอ่ะ
เธอพลิกให้หน่อยดิ อืมนั่นแหละ
อืม
ดีมากน้อง เขาทำกันแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แบบนี้เลย
ไปดูช่องไหนมาเนี่ย ดูคลิปมาจบ
ช่างกูเอง
ดูจบมันเนี่ยเขาทำแบบนี้มันเนี่ยไม่ใช่ดูไม่จบแล้วมาบอกให้ทำมั่วๆนะ เฮ้ยมันจะขึ้นไปนู่นวะ
เออมันก็จะแบบเป็นลายๆขึ้นไปไงไล่ๆสีมันก็ไม่ได้ขึ้นไปเขียวแล้ว
อุ้ย รูมันใหญ่ไปเนี่ยไม่มันไม่
เรื่องมากเนาะ เรื่องมากเรื่องเยอะอ่ะ
จบอันนี้ก็จบแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วหนึ่งตัว
เอ็มพลิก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 อีกด้านพลิกพลิกพลิกอีกด้าน อีกไหนอีกไหน
เนี่ยพอเสือกูเลอะแล้วเนี่ย
พอแล้วเดี๋ยวหมดสีขาว
อ่ะเสร็จแล้วหนึ่ง้ตัว
อันนี ทิ้งทิ้งไว้ประมาณ
ทิ้งให้แห้งอ่ะ
ทิ้งไว้ประมาณสองเดือน
พรุ่งนี้ก็น่าจะแห้ง
หรือไม่ก็สองถึงสามวันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแกะดู แล้วก็ซักล้างน้ำเปล่าว่าลายเป็นไงโอเค ไปดูพรุ่งนี้เลย
โอ้ยเห็นไหมมันก็ไม่ขี้เร่นะ
ไม่ขี้เร่นะ
นี่อันนี้ของเรา
อุ้ย
เป็นไง
วันนี้เข้มจัดเลยว่ะ
สวยไหม
ล้างน้ำ ก่อน โอเคปะอืม
อ่ะโชว์ทีละตัวค่ะตัวทีละตัวหน่อย
นี่ไง
อืม
ตัวนี้พันห้า พันห้า พันห้าทุกตัว
อืมสวย
มีสีเดียวเนาะ ทำคลิปไม่ลงทุนเลยใช้สีเดียวอะ
ไม่ลงทุนเลยเสื้อสี่ตัวนี่ก็ สี่ไอ้หกตัวนี่ก็หกร้อยแล้วเธอ
เสื้อตัวละร้อยด้วย
เออ
เสื้อตัวละร้อยสีอีกซองหนึ่ง
เออ
สองซอง
สองซองอีกร้อยก็เจ็ดร้อยแล้วนะ ไม่ลงทุนยังไงป่ะซักกัน
อ๋อ โอเค
อยากจะไปปั่นกันใช่ไหมไปซักก่อนแล้วเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะ
มันไม่ค่อยมีลายอ่ะ อันนี้
มี มันก็มีอ่ะ
ก็มีอยู่เห็นเห็นชัดปะ
มันก็ก็เห็นเป็นลาย
ซัก
มันซักสองสามทีแล้วไง
ซัก ซักแห้งแล้ว แต่ว่าตอนที่ซักรอบแรกไม่ได้ใส่ให้ดูไงแห้งแล้วอ่ะนี่น่าจะซักไปประมาณสองสามรอบแล้ว
อืม สีสีก็จางหน่อย
สีมันก็เลยเริ่มจางแล้ว จางไม่ว่าแบบลามมาเข้านี่เลย
กลายเป็นเสื้อสีฟ้า
อืมนี่ก็ซักแห้งแล้วก็ออกมาประมาณนี้
อ่ายิงดึงตึงตึงให้ดูหน่อยเด็กๆนี่ อ่ะหมุนหมุนหมุน นี
อ่า
่
โอเค
โอเค
ไป